สวัสดีครับ ผมนายวีรพงษ์ สาระศาลิน ครูประจำชั้นห้องเรียนแรกรับปรับพฤติกรรม 2 ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอขั้นตอนและวิธีการทำสื่อ การแยกเหรียญครับ วัตถุประสงค์ในการทำสื่อชิ้นนี้ เพื่อฝึกทักษะทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กในการหยิบจับ 2. ช่วยฝึกการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือและสายตาครับ 3. ช่วยฝึกทักษะทางด้านการแยกแยะเหรียญชนิดต่างๆ สีต่างๆ ครับผม
ขั้นตอนแรกครับให้เราเอาถ้วยมาวางแบบนี้5ถ้วยนะครับหลังจากนั้นให้เรานำเหรียญที่เตรียมมา นี่นะครับ เทใส่ในถ้วยเลยครับ นี่เราจะได้เหรียญที่เตรียมมาครับเหรียญที่ผมเตรียมมาวันนี้มี เหรียญ10เหรียญ5เหรียญ2บาทและ เหรียญ1บาทครับ วิธีการใช้งานนะครับอันดับแรก เราจะเอาเหรียญมาวางให้เด็กดูนะครับ และจากนั้น จะแนะนำเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ นี่อันนี้เหรียญบาทนะครับลูก1บาทอย่างนี้นะครับ ครูจะใส่ไว้ตรงนี้นะ อันนี้เหรียญ2บาทนี่เห็นไหมมีสีทอง2ใส่ตรงนี้นะ อันนี้เหรียญ5บาทเห็นไหมลูกมันจะขนาดใหญ่กว่าเหรียญ1บาท และเหรียญ2บาทนะครับ นี่แบบนี้5บาท อันนี้เหรียญ10นี่ สังเกตง่ายๆเลยลูกมันจะมีสีเหลืองตรงกลางและตรงขอบเป็นสีเงินนะครับ นี่10บาทแบบนี้2มือ ขั้นตอนต่อไปนะครับครูจะให้น้องอิง หยิบเหรียญ1บาทขึ้นมา1บาทใส่ตรงนี้ลูกอยู่ด้วยกัน ต่อไปเหรียญ2บาท มาใส่ตรงนี้ค่ะ โอเคเก่งมากแล้วก็เหรียญ5บาทลูก ใส่ตรงนี้เลยลูกถูกต้องต่อไปเหรียญสุดท้ายเหรียญ10บาท10บาทใส่ตรงไหนตรงนี้ อ๋อเก่งมาก ต่อไปนะครับครูจะให้น้องอิง แยกเหรียญเองลูก นี่ลองทำดูซิเหรียญอะไรลูกลองพูดด้วย
เหรียญบาทค่ะ
ถูกต้อง
เหรียญ2 บาท เหรียญ5 บาท เหรียญ10 บาท
วิธีการใช้งานสื่อก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม ขอเชิญชวนผู้ปกครองทุกท่านมาทำสื่อเพื่อสอนลูกหลานของเราในช่วงโควิด -19 นี้เถอะครับ ขอบคุณครับ